บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับตอนนี้ที่อุทยานแห่งชาติภูผาม่าน ขณะนี้เวลา 17:50 น.นะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาจับจองพื้นที่สำหรับ ค้างแรมนะครับ เป็นแคมปิ้ง ส่วนมากก็จะเป็น เต็นท์ของทางอุทยานนะครับ ส่วนมากแต่ก็มี ประมาณ 30% นะครับที่นำเต็นท์มากางเอง อากาศไม่ร้อนนะครับตอนนี้ก็อากาศเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ล่าสุดรู้สึกว่าเต็นท์ของทางอุทยานจะเต็มแล้วนะครับ น่าจะเต็มแล้วฮะ เหมือนฝนจะตกนะครับเหมือนฝนจะตก เราจะมองเห็นวิวได้แบบพาโนรามาเลยนะฮะ สำหรับจุดนี้นะครับเป็นจุดที่ ถือว่าวิว สวยงามนะครับเพราะตอนเช้าจะ มองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นตรงจุดนี้ได้เลยนะครับ นี่ก็เป็น ภูอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผาม่านหรือเปล่าภูผาม่านหรือเปล่า บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีสำหรับท่านไหนที่ ชอบการท่องเที่ยวแบบแคมปิ้งนะฮะก็ ไม่ควรพลาดที่จะมาที่อุทยานแห่งชาติภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะครับ สวยๆครับสวยมาก บรรยากาศยามเช้านะครับตอนนี้สดชื่นมากครับหลังจากที่เมื่อคืนมี ฝนกระหน่ำลงมา ไม่ถึงกับกระหน่ำนะครับก็ตกลงมาแบบ สบายๆนะฮะ โอ้บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี